สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้สามรัฐนะคะ วันนี้สามรัฐวันที่สิบห้านะคะ เดือนหก ปีหกสิบสี่นะคะสามรัฐสิบบนนะคะ ตัวนี้ สิบบนแล้วฟันให้เลยนะคะ วันนี้ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียค่ะ ฟันให้เลยนะคะเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าค่ะ ถ้าไม่กลับหัวหนีนี่ก็คือเจ็ดเก้านะคะ ถ้าไม่กลับหนีนะ กลับหนีเป็นเจ็ดหกนะคะ แล้วก็จะกันไว้ให้ก็คือ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งนะคะแปดเป็นสาม สามเป็นหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ เยอรมนีอังกฤษรัสเซียสามรัฐนะคะ ตามนี้เลยแค่นี้นะคะวันนี้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะเจ็ดหก เจ็ดเก้านี่แหละค่ะนะ ส่วนมากจะมาเยอรมันนะคะตัวนี้ นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคน ตัวนี้แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยค่ะ แนวทางตัวเลขจัดไปเลยค่ะ เม็ดเดียวเจ็ดเก้านะคะ ถ้าไม่กลับหัวหนีเรานะ เจ็ดเก้าจัดไปเลยก็กันเจ็ดหกไปได้เลยสองชุดเองนะคะ จัดไปเลยนะคะทุกๆคนตัวนี้เด่นมากมายค่ะ ชนเปี้ยงป้างเจ็ดหก เจ็ดเก้านะคะ กับหัวหนีนะคะเจ็ดเก้าค่ะ ฟันเจ็ดเก้านะคะ นะสามรัฐค่ะ ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพามาดูน้องแมวเราก่อนนะคะ จะเอลูก ทำอะไรลูกอ๋อมาจากข้างนอกนะเนี่ย มาจากข้างนอกเหนื่อยแล้ว เล่นข้างนอกวันนี้ อืมชื่ออะไรแม่จำไม่ได้แล้วลูกเนี่ย อ๋อ มกรากุมภามีนาเมษา นี่ย่อๆก็คือเมษานะคะ ตัวนี้ เมษา เมษาลูก